สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บสวัสดีลูกเพจทุกท่านนะครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันทูคาร์ Variety นะครับในช่วงตะลุยตลาดรถไปกับวันทูคานะฮะวันนี้ครับอยู่กับบูมวันทูคาและ
ฮอนค่ะ
ครับผมและตอนนี้ฮะเราอยู่กันอีกหนึ่ง dealer ครับที่เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบรถสปอร์ตรถซิ่งรถ luxury รถพรีเมียมแบบหายากต้องที่นี่เท่านั้น
อืม แล้วก็แบบคัดพิเศษด้วยนะ
คัดพิเศษทุกคันนะเจ้าของคัดเองนะครับผมนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่
ค่ะ
LK Auto Trade นะครับผม
ค่ะ
เรียกได้ว่าอย่าเรียกว่าศูนย์จำหน่ายรถยนต์ดีกว่าผมขอเรียกเป็น Society แล้วกันวันนี้รถ3คันผมเตรียมไว้ให้แล้วนะฮะแต่ก่อนจะไปดูรถฝากช่องทางสักนิดหนึ่งคุณฮอน
ค่ะ สามารถกดติดตามแฟนเพจค่ะของทาง one2car ได้เพราะตอนนี้นะคะ คนดูเยอะก็จริงแต่ยอดติดตามเนี่ยยังไม่ถึง 500,000 อยากให้ถึง 500,000 จังเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดถึง 500,000 เมื่อไหร่นะคะ เราจะมีกิจกรรมดีๆ มารอเซอร์ไพรส์ทุกๆท่านแน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียมันเยอะคุณ มีทั้งYouTube นะคะ TikTok ก็ one2car มีแล้ว สามารถไปกดติดตามได้ตรงนั้นเลยนะคะ
ครับ
หรือถ้าเกิดใครค่ะที่บอกว่าวันนี้นะคะ อยากจะซื้อรถค่ะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ one2car ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคุณช็อปออนไลน์ได้ คุณก็สามารถช็อปออนไลน์กับรถสวยๆได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้เลย
ครับผมง่ายๆแค่นี้เองนะครับพูดถึงแอปพลิเคชันวันทูคา
อืม
ขออนุญาตนะฮะฝากโครงการดีๆครับผมทางวันทูคา Inspection ฮะร่วมกับทางสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วครับ
ค่ะ
จะทำโครงการสำหรับคนที่อาจจะดูรถไม่เก่งดูรถไม่คล่องเหมือนคุณ
อืม อา
นะครับผมชื่อว่าโครงการรถยนต์มือสองคุณภาพผ่านการตรวจแล้วนะครับซึ่งรถยนต์ที่เข้าโครงการนี้ฮะจะได้รับการการันตีและ warranty ว่าเป็นรถที่ดี
ค่ะ
มีคุณภาพครับผมจากทางวันทูคา
อืม
Inspection และสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะฮะถ้าเข้าไปในแอปพลิเคชันวันทูคาเมื่อไหร่เห็นโลโก้สีทองทองครับเขียนว่ารถมือสองตรวจสภาพแล้วคันนั้นผ่านโครงการนี้เรียบร้อยสามารถซื้อได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรับรองว่าเอาไปคุ้มทุกบาททุกสตางค์ครับผมอยากจะรู้แล้วว่า3คันวันนี้คัดมาสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมไป
อา ค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านเลย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม XO นะครับจาก LK Auto Trade ครับ
ครับผมวันนี้นะฮะพี่ XO เนี่ยจะเป็นกูรูนะครับผม
ครับครับผม
เดี๋ยววันนี้พาไปอยู่รถสวยทั้ง3คันนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับผมเปิดคันแรกนะฮะเป็น
ได้ครับ
SUV เลยนะพี่
ใช่ครับ
ครับผมคันนี้ฮะอะไรยังไงครับเนี่ย
คันนี้นะครับเริ่มต้นเลยนะครับกันที่ Porsche ครับ Cayenne S นะครับเป็นตัวท็อปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น e-Hybrid ด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็น Plug-in Hybrid นะครับมากับเครื่อง
ค่ะ
3.0 ลิตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมี แรงม้าเนี่ยให้มาถึง 400 กว่าแรงม้าเลย
แต่ SUV ยังแรงขนาด
โอ้
ใช่ครับเป็น SUV ที่ต้องบอกว่าทาง
นี้นะฮะ
Porsche เองเนี่ยเน้นเรื่องของการขับขี่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอมาเป็น SUV เนี่ยก็ยังคงมี DNA ของความเป็น Porsche อยู่เต็มตัวเลยครับ
ว้าว
จริงๆพูดถึงสีเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าพอโดนแดดปุ๊บมันออกเป็น เหมือนน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆนะ
อ่า
ใช่ครับมันเป็นสีพิเศษของเขา
ขับกลางคืนเป็นดำขับกลางวันเป็นน้ำเงินอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่
เออสีเขา
เขามีความเหลื่อมของสี
นะเหมือนมีสองสีในเวลาเดียวกันกลางวันอย่างนี้กลางคืนอย่างนี้อีกแบบหนึ่ง
ใช่ ก็มันเป็นสีพิเศษไงคะคุณ
นะฮะ
อืม
ใช่ครับ เพราะ
โฉมข้างก็สวยด้วยอะ
ต้องบอกว่าถ้าไม่พิเศษทาง LK Auto Trade ไม่เอามาจริงๆ
ไม่ออกมา
โอเคฮะภายในนี่เข้ามาปุ๊บผมรู้สึกว่าผมหล่อขึ้นประมาณ 30% นะฮะ
ดิฉันเห็นด้วย
คุณฮอนก็รู้สึกว่าคุณฮอนจะสวยขึ้นประมาณ 40%
มาก ใช่เลย
นะครับผม
ครับคันนี้นะฮะด้วยความที่เป็น Porsche
ครับ
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมานั่งเราจะได้ถึงแบบความกระชับเนี่ยดูที่เบาะและที่สำคัญสายเซลฟี่นี่เลยหัวหมอนครับ ปั๊ม Porsche อยู่แล้ว
อืม
สายเซลฟี่ด้วยนะ
ปั๊มตรา
พี่โกรู้
แน่นอนนะ
อืมพวก option ล่ะครับผมอื่นๆฮะ
ครับผมในระบบการขับขี่กันบ้างนะครับ ก็จะเริ่มกันที่พวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับได้หมด
อ่าอ่าอ่า
นะครับทั้งทิศพวงมาลัยเองหรือว่าอะไรต่างๆเอง มาทางเรื่องของคอนโซลกลางต้องบอกว่ามันไม่ใช่โฉมล่าสุดเนาะ
อืม
มันยังเป็นปุ่มอยู่โฉมล่าสุดเนี่ยตรงนี้เนี่ย
จะเป็นแตะแตะแตะละ
จะเป็น ใช่เป็น touch screen แล้ว
ทัชสกรีน
แต่ส่วนตัว แอบชอบแบบนี้ใช่เพราะว่าเวลาเราขับเนี่ยเรา
ชอบตรง
focus on track อยู่เนี่ยเราสามารถคลำได้เลย
คลำคลำกดตึกตึกได้
โดยที่ไม่ต้องหันมามองอืม
ใช่ครับเมื่อบางทีเป็นตัวใหม่เลื่อนไปเอ้ยอาจจะไม่ใช่ฟังก์ชันที่เราต้องการ
เออเอ้ยมันเรียบเรียบหมดไม่รู้กดตรงไหนเว้ย
ใช่ครับใช่ครับมันเรียบๆหมดอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแอบชอบส่วนตัวนะฮะ
อ่า ครับคือจริงๆ ถ้าให้รีวิว option ทั้งหมดจริงๆผมว่ามันเยอะมากมันเยอะ
มันเยอะมาก
อ่า
เกินไปนะเอาเป็นว่าอะไรที่รถยุโรปทั่วไปอ่ะพึงมี คันนี้มีหมด
มีหมด
ใช่ครับ
แต่ที่พูดเมื่อกี้คือเป็นอะไรที่มัน special ขึ้นมา
Special
อ่ะ
เดี๋ยวขออีกนิดนึงครับก่อนที่จะไป
ค่ะ
Special สุดท้ายจริงๆ ก็คือหลังคาตัวนี้เป็น
นะ
Panoramic Sunroof
อืม
ซึ่งเป็น option ที่ไม่มี <laughs> ให้ config เขาอยากได้เองเพิ่มตังค์อีกหลายแสนเลยก็คือเหมือนกับว่าในแพ็กเกจเนี่ยมันไม่มี
โอ้
ค่ะ
แต่ว่าทางเจ้าของเดิมต้องการเพิ่ม
อยากได้
ก็เลยคุยกับ
อยากได้ก็คือผมอยากได้ต้องการเพิ่ม
ปอร์เช่เลย
เพิ่มเท่าไหร่ก็ว่ามาอ่า
เพิ่มเท่าไหร่ว่ามา
เปิด
ก็เลยได้เป็น
เปิดสักหน่อยได้ไหมฮะ
Panoramic Sunroof
เฮ้ยคุณฮอน
ตัวนี้มานะฮะ
ไปถึงคุณฮอนข้างหลังเลยอ่ะ
นี่ กว้างมาก
ดูสิ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้คือสุดในสุดนะ
สุดในสุด
สุดในสุด
ไอ้พวกนี้สุดแล้ว อันนี้สุดในสุด
สุดในสุดไปอีก
อันนี้ beyond ฮะ
ใช่ครับ
งั้นอยากรู้ราคาแล้วค่ะราคาใหม่
ออกใหม่ รวม option เนี่ย ผมไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะประมาณ
ค่ะ
8 เพราะว่ามันหลายอย่างที่มัน config เฉพาะด้วย
ค่ะแล้วพอมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ
ตอนนี้นะฮะเรา
สัญญาแล้วนะไม่บวกนะไม่บวกนะ
ไม่บวกครับเราให้อยู่ที่1ล้าน4 ล้าน
แหมพูดผิดเมื่อกี้นี่
<laughs> พูดผิดตกใจเลย
ผมนี่
เอาเลยนะ
ผมนี่เตรียมโทรหาไฟแนนซ์แล้วนะ
จะโทรแล้วใช่ไหมจะโทรแล้วใช่ไหมโอ
เอาเลยนะ
จะโทรให้ไฟแนนซ์มาเซ็นเดี๋ยวนี้เลยขออีกทีครับเท่าไหร่นะฮะ
้ ครับผมราคาตัวนี้นะฮะอยู่ที่ 4,190,000 บาทเท่านั้นครับ
4,100,000
4,190,000
คุณถูกไปครึ่งครึ่งเลยนะ
โอ้ เท่าตัวคือหั่นครึ่งเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ลดแค่5 ปี
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ17 ปี 17แล้วไมล์แค่55,000
รถตัวนี้ปี 17
โล
ใช่ครับ
ปีละประมาณ10,000 โลนิดๆนะ11,000 โลถือว่าวิ่งน้อยด้วยสำหรับจริงๆสำหรับรถที่มันเป็น daily use นะ
อืม
ใช่ครับผม
ปีละ10,000 โลผมว่าน้อยมากเลยนะฮะ
ต่อให้ราคาดีขนาดไหนก็แล้วแต่ค่ะคุณวันทูคามาทั้งทีค่ะจะต้องมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมให้ด้วยไหมคะ
แน่นอนครับมีพิเศษอยู่แล้วครับเพียงแค่ว่าบอกว่ามาจากวันทูคาดูคลิปนี้มาเนาะอาจจะแคปหน้าจอมาเป็นหลักฐานหน่อย
ครับ
ค่ะ
ให้เราดูเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นพิเศษมีทั้งของแถมพิเศษโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนครับ
อืม
นี่แค่คันแรกนะฮะสุดขนาดนี้คันต่อไปจะสุดขนาดไหนไม่อยากจะรู้จริงๆเลยครับผมเอก
คันนี้นี่ต้องบอกว่าถูกใจสายสปอร์ตแน่นอนเป็นสปอร์ตคูเป้ต้องบอกว่าอาจจะแอบกำลังตามหากันอยู่เพราะว่าเขาเลิกผลิตแล้วด้วย
อ่า
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
ยูนิคหายากของหายาก
ยูนิใช่ครับ Audi TT นะครับตัว S Line 45 TSFI Quattro Coupe ครับ
โอ้โห
โอ้โหชื่อ
ชื่อยาวนิดนึง
ชื่อยาวมากครับผมอันนี้พี่น่าจะเรียนเก่งนะตอนเด็ก
ความจำดี
จำแม่นมากเลยอ่ะ
ใช่เพราะบอกว่าต้องบอกว่าแต่ละตัวของในชื่อรุ่นเนี่ย
มีความ
ครับ
มันก็จะใช่มันมีความหมายหมดนะฮะมันก็จะบอกออปชันบอกความเป็นมาของเจ้ารถคันนี้ด้วยครับ
หมายหมด อืม
ครับผมแล้วเจ้าคันนี้ความเป็นมาเป็นยังไงครับเนี่ย
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นสปอร์ตคูเป้คนที่รู้จักกับ Audi TT อยู่แล้วเนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกนะครับใช้ในชีวิตประจำวันได้เน้นเลยก็คือเรื่องของความสนุกสนานในการขับขี่นะฮะทางอัตราทดเกียร์ที่ให้มาแล้วก็รูปทรงที่ดูสปอร์ตมากๆครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เข้ามาอยู่ภายในของเจ้า TT กันแล้วนะฮะก่อนจะไปรีวิวข้างในอยากให้ดูกุญแจฮะ อันนี้กุญแจที่ มันมีน้ำหนักที่แบบว่ารู้สึกได้เลยว่า
ใช่ครับมันจะพรีเมียมหน่อย
มันเป็นของดีอ่ะ มันพรีเมียมมันไม่ป๊อกแป๊กอะนะ
นะเริ่มจากที่เบาะก่อนเลยนะฮะเป็นเบาะนี่เป็น
ครับ
Alcantara แต่ว่า ก็ยังคงปรับไฟฟ้า
ยังปรับไฟฟ้าอยู่
ใช่ครับ
จริงๆรถพวกที่เน้น on track ส่วนมากไฟฟ้าจะไม่ใส่มาในเบาะนะ
ใช่ครับแต่ว่าตัวนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้า
ยังโอเคอยู่
ใช่ครับแล้วก็มีความแบบสปอร์ตสปอร์ตกับหนัง
ยังมีความสะดวกสบายอยู่
Alcantara
บริเวณด้านตรงหน้าผมตรงนี้นี่พวงมาลัยนี่การตัดแบบชัดๆเลยนะฮะ
ใช่ครับเป็น 3ก้านท้ายตัด คือสปอร์ตอารมณ์สปอร์ตแน่นอนฮะ
จริง feel แบบนี้นี่ผู้หญิงผมว่า อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันขัดนะ
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องผู้ชายนะผู้หญิงก็ได้แล้วว่าแต่ฮอนคุณไปไหนวะเนี่ย
ใช่
แท้
อ้าว
นอยู่นี่คุณ
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นรถเราเป็นรถคูเป้2ประตูป่ะพี่
ใช่ครับ ข้างหลังนะ
อ๋อ
ยังนั่งได้
ครับก็จะเป็นที่นั่ง dog seat นะฮะก็จะมีที่นั่งให้อยู่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ dog seat นี่ที่แปลว่าที่นั่งหมาหรือเปล่าฮะ
ดิฉันไม่ชี้ว่าไงคะ
<laughs>
ดิฉันไม่ชี้ว่าฉันก็เลยสามารถนั่งได้พูดถึงก็ยังนั่งได้อยู่นะเมื่อกี้ก็แบบว่าแอบนอนหลบลงไปก็ยังได้อยู่
อ๋อ ใช่
เออ
ก็ยังถือว่านั่งได้ไม่ได้อึดอัดขนาดนั้นเนาะ
นั่งได้ ใช่ค่ะ
มาที่เรื่องของตัวสมรรถนะผมจำไม่ผิด
ตัวนี้นะฮะก็เป็นสปอยเลอร์ Adaptive พอเวลาที่เราขับไปจนถึงความเร็วนะฮะที่เขากำหนดเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวสปอยเลอร์ข้างหลังเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเองเลย
อืม
เพื่อที่ว่าเพิ่มแรงกดทางด้านท้าย
อ๋อเหรอฮะ มีความเป็นสปอร์ตนะฮะหน้าจอตรงนี้โอเคแล้วเราเป็นดิจิตอลล้วนแล้วนะ
ใช่ครับตัวใหม่ก็จะเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ไม่มีเข็ม ครับผมตอนนี้ผมหาที่เปิดแอร์ไม่เจอฮะแผงแอร์
อ๋อแผงแอร์นี่ครับจะเป็นฝังไว้อยู่กับตัวแอร์เลยชุดแอร์เขาก็จะออกแบบ
อืม
อ๋อ
มาแบบนี้เลยนะฮะเพื่อที่แบบว่าเป็นความสปอร์ตแล้วก็เน้นว่าปุ่มน้อยๆหน่อยเพราะว่าพอมันเป็น
อ่า
focus on track แล้วเนี่ยอะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็จะได้ไม่ต้องไปเสียสมาธิกับตรงนั้นมาก
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
สมรรถนะเยี่ยมแบบนี้ครับผม
ค่ะ
ทุกอย่างนี่เนียบขนาดนี้แถมเป็นสีพิเศษที่ unique ในประเทศไทยด้วย ราคาคงไม่แรงนะ
ไม่แรงครับไม่แรง
อ่า
นะฮะ
ราคาออกใหม่ที่เท่าไหร่คะคันนี้
อ๋อตัวนี้อยู่ประมาณ
คร่าวๆ 38
38นะฮะประมาณนี้นะก็แล้วแต่สีแล้วแต่ gen แล้วแต่ option เพิ่มเติมด้วย
ค่ะ อ่า
3.8 ล้านประมาณนี้บวกลบเรื่องบวกของที่ทำเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
แต่พอมาอยู่ที่นี่เหลือ
อยู่ที่นี่นะฮะเราให้ได้ที่2,390,000 บาทครับ
อ่า
หย่อนไป800,000นะ
ใช่ครับ
ถือว่าช่วยๆกันหย่อนไป 800,000 นะฮะ
เพราะว่ารถก็ยังปีใหม่อยู่
เพิ่งรู้ว่ามันมีโซนนี้ด้วย
ใช่ครับ
เมื่อกี้ปิดม่านไว้ผมมองไม่เห็นฮะโอ้
พอดีว่าข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบว่ารับรองสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูรถหรือว่าบางทีอาจจะเป็นจองรถแล้วนะฮะแล้วก็มารอรับรถก็นั่งทานน้ำทานอะไรนะฮะรอรถเดี๋ยวรถก็จะออกจากตรงนี้
อ่า
ไม่ได้มีแค่น้ำให้ทานนะฮะคุณทอนมีเกมให้เล่นใช่
ใช่
เมื่อกี้มีแบบขับรถแบบ
คือแบบ
ใช่
simulator คันที่3ครับ
กับ BMW นะฮะตัวนี้เป็นตัว 740 Li ครับเป็น Long Wheelbase เพราะฉะนั้นก็คือเป็นลีมูซีนนั่นเองเป็นรถปี 2016 ไฟหน้าอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าอัปเกรดมาใหม่หมดแล้วนะฮะต้องบอกว่าเป็นชุดแต่ง
อ่า
M Sport
ค่ะอ๋อสปอร์ต
มาเลย
ขนาดเป็นลีมูซีนนะ
มาแล้ว
ใช่ครับก็ยังคงเป็น M Sport ไฟหน้าที่บอกไปว่าได้อัปเกรดมาใหม่แล้วตัวนี้เป็น BMW Laser Light ไฟตัวท็อปสุดของทาง BMW แล้ว
ไม่มีท็อปกว่านี้นะครับ
ใช่ครับกำลังการส่องสว่างเนี่ย600 เมตร
โอ
โอ้โห
้
ใช่ครับสว่างมากๆและที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของ dynamic ด้วยเลี้ยวตามพวงมาลัยอะไรพวกนี้เขามีความพิเศษทางด้านไฟหน้าเรื่อง
อ่า
laser light เนี่ยคือถ้าเกิดว่ามีรถขับสวนเลนมา
ค่ะ
เขาแหวกทางให้เลย
ว้าว
เฮ้ยไม่เรียกไม่ทิ่มตาม
ใช่ครับ
อ่าไม่รบกวนไม่รบกวนคนอื่น
รถ ที่สวนมา
ใช่ครับ
อืม
ข้างหน้านะฮะก็จะอำนวยความสะดวกให้กับคนขับขี่อยู่แล้วนะฮะผู้ขับขี่เนี่ยบางทีอาจจะขับเองก็ได้ หรือว่าต้องการเป็นมีคนขับรถให้
ครับ
นะผู้บริหารนั่งข้างหลัง เพราะนั้นข้างหน้าเนี่ยเขาก็ยังเลยไม่ทิ้งเรื่องของความสะดวกสบายนะฮะก็จะมีนี่เลยครับพวงมาลัย multifunction ทุกอย่างอยู่ตรงมือหมดเลยนะฮะมี paddle shift มาให้
ครับ
นะฮะจริงๆ หน้าจอเนี่ยมันจะมีโหมดการขับขี่ หน้าจอตัวนี้ปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ที่ใช้งานด้วยหน้าจอก็จะได้เป็น
อ๋อ
touch screen นะแล้วก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iDrive ครับ
ครับ
ด้วยความที่ว่าเราเข้ามาแล้วเนาะเราก็อยากจะแบบอยากจะขายให้คนที่แบบรักรถหรือผู้บริหารที่มองหารถอยู่จริงๆนะฮะ
อ่า ค่ะ
ครับ
ตัวนี้นะฮะเปิดอยู่ที่ 2,850,000 บาท
2,800,000
850,000
2,850,000
เฮ้ยโหผมว่ามันโอเคมากเลยนะ
ใช่ครับ
ผมว่ามันโอเคมากเลยอ่ะ
คุณ สั่งการได้ไหมคะเนี่ย
ฮะ
สั่งการได้เลย
อ่ะถือว่าเป็นแหล่ง community สำหรับสายรถพรีเมียมรถ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซุปเปอร์คาร์ละกันนะฮะช่องทางการติดต่อครับฝากไว้สักหน่อยฮะ
ครับผมก็ช่องทางการติดต่อนะครับมีทั้งเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเรามีหมดเลยนะฮะทั้ง Line Facebook
อืม
IG ฮะแล้วเรา in trend เรามี TikTok ด้วยนะฮะเรามี TikTok ของเราเองด้วยครับผม
ว้าว
ผมจะเห็นพี่ XO ลงไปเต้นใน TikTok นะฮะ
แบบนั้นหรือเปล่า
<laughs> อาจจะมีนะแม่
<laughs> อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับทาง LK Auto Trade นะถ้านึกถึงรถพรีเมียมรถ Luxury สภาพดีสภาพ
ค่ะ
ครับผม
เนี้ยบ
คัดพิเศษ
คัดเองเจ้าของคัดเองผมบอกเลยที่นี่ สุดยอดจริงๆนะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
PXO มากนะสำหรับ
ครับผม
การพาไปดูรถสวยๆทั้ง3 คันนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ